จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ไทยยังคงมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหลายพันคน เนื่องจากพบการแพร่ระบาดเป็นกลุ่มก้อนหรือคลัสเตอร์ใหม่กระจายในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะแคมป์คนงาน ทำให้ศบคและศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง ได้ปรับเพิ่มมาตรการ ประกาศคำสั่งปิดแคมป์คนงานในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งควบคุมการเคลื่อนย้ายประชาชนและแรงงานในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้แก่จังหวัดสงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส เป็นเวลา 1 เดือน มีผลตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมา พร้อมนำศักยภาพของทหารและตำรวจ เข้ามาสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับกรุงเทพมหานครและกระทรวงสาธารณสุข คุมเข้มแคมป์งานก่อสร้างจำนวน 575 แห่งในพื้นที่ 50 เขตของกรุงเทพมหานคร เน้นตั้งจุดตรวจจำกัดการเคลื่อนย้ายแรงงาน และแยกเข้าสู่การรักษาในระบบโดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันยังไม่พบการเคลื่อนย้ายแรงงานในพื้นที่ หลังตั้งจุดตรวจตามเส้นทางหลักในการเข้าออกกรุงเทพมหานคร อีกทั้งจากการตรวจสอบแคมป์คนงานส่วนใหญ่ยังให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายจะร่วมกันดูแลและทำความเข้าใจอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายแรงงานในช่วง 30 วัน ตามประกาศเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19
ก็อยากให้สบายใจได้ว่าคนงานส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ที่ตั้งอยู่ไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนนะฮะคือนอกจากตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทหารฝ่ายปกครองก็จะมีเจ้าของผู้ประกอบกิจการเขาก็ช่วยควบคุมเขาเองด้วยนะฮะคนงานที่อยู่กันเนี่ยที่มันเกิดแพร่กระจายโรคเนี่ยมันอยู่กันในอัดรัฐบาลต้องการให้อยู่นิ่งๆไม่ให้เคลื่อนย้ายไม่ให้เกิดการแพร่กระจายฉะนั้นน่ะคือณตอนนี้ถือว่าวัตถุประสงค์ที่รัฐบาลออกคำสั่งนี้มาเนี่ยก็ถือว่าได้ผลละคือการทำงานหยุดไม่ได้เคลื่อนตัวก็อยู่ที่มาแล้วก็มีการดูแลการอาหารกันไปก็อยู่ในที่ตั้งคือต้องการให้ระยะเวลา30วันนี้ขอให้มีการอยู่กับที่นะ
และจากการสั่งปิดแคมป์คนงานดังกล่าว รัฐบาลได้เข้าใจถึงปัญหาความเดือดร้อน จึงได้ออกมาตรการต่างๆมาดูแล ทั้งเรื่องอาหารและความเป็นอยู่ รวมทั้งการจ่ายเงินชดเชย50%ของค่าจ้างเยียวยาให้กับผู้ได้รับผลกระทบ โดยนายธราวุฒิธรรมประสิทธิ์ หนึ่งในผู้ควบคุมแคมป์คนงานบริษัทชิโนไทยเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัดกล่าวว่า พอใจกับมาตรการของรัฐที่ออกมาช่วยเหลือ หลังได้รับผลกระทบ และพร้อมจะปฏิบัติตามคำสั่งเพื่อความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานทุกคน
ตอนนี้เนี่ยเฉพาะครั้งนี้เราทราบมาว่าทุกๆ 5 วันจะมีการนำเงินมาจ่ายให้คนงานที่นี่เป็นเงินสดที่นี่เลย ที่ผ่านมาเราก็ปฏิบัติตามคำสั่งมาตลอดเราให้ความร่วมมือมาโดยตลอดโดยส่วนหนึ่งเราก็มองว่าอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องดีสำหรับคนงาน เราต้องให้เขามีความเป็นอยู่ที่ดีและปลอดภัยอยู่แล้ว
อย่างไรก็ตามการปฏิบัติการนี้เป็นหนึ่งในมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดในรูปแบบ Bubble and Seal ที่เคยใช้ในจังหวัดสมุทรสาครจนประสบผลสำเร็จ โดยให้คนงานทั้งหมดอยู่ในพื้นที่ไม่ให้มีการเคลื่อนย้าย เพื่อควบคุมเชื้อไม่ให้แพร่ระบาดไปสู่ภายนอก พร้อมจัดทำทะเบียนเข้าออก ตรวจหาเชื้อเชิงรุก และเดินหน้าฉีดวัคซีนตามเป้าหมาย เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและสร้างความเชื่อมั่นให้กับชุมชนโดยรอบพื้นที่ ถือเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่สกัดโรคโควิด -19 ทีมข่าวการเมืองรายงาน